ผู้ชายคนนี้ไม่มีความคิดที่จะแหกคุก เพราะที่นี่ไม่เหมือนคุกเลยสักนิดสเต็กเนื้อพรีเมียม กุ้งมังกรนำเข้าจากออสเตรเลีย ที่นี่คุณสามารถสั่งอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ มากกว่านั้นคือเรือนจำหาภรรยาให้คุณด้วย แต่เป็นประเภทที่ค่อนข้างแซ่บ เมื่อนักโทษถูกนำเข้ามาที่นี่พวกเขาคิดว่าพวกเขาอยู่ผิดที่ แต่ห้องขังกว้างแปดตารางเมตร มีห้องน้ำในตัว อยากนอนที่ไหนก็ได้ แม้กระทั่งประเพณีโกนหัว หรือใส่แป้ง ก็ไม่ได้มีในที่นี่เช่นกัน ผู้คุมบอกเขาว่านี่คือคุกแห่งสิทธิมนุษยชน ยกเว้นการแหกคุก คุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณอยากทำ มีบริการเบียร์ไวน์น้ำอัดลมน้ำแร่ เสื้อผ้ามีให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แม้แต่ห้องน้ำยังแยกโซนเปียกและแห้ง เพราะสิทธิมนุษยชนสำคัญที่สุดในที่นี่ นักโทษคนนี้แม้แต่ในวันส่งท้ายปีเก่าก็ไม่ได้กินอาหารชั้นสูงเช่นนี้ เขาคิดว่าที่นี่ต้องมีอะไรที่ร่มรื่น พอราดจานนี้ก็มีอีกจานใหม่แทนที่ นักโทษคิดทันทีว่า คนเหล่านี้กำลังประเมินนักโทษต่ำไป หรือเปล่า เขาเป็นฆาตกรฆ่าสิบเจ็ดคน ควรให้มันฝรั่งแครอทและแกงกะหล่ำดอกไม่ใช่เหรอ ให้เขามั่นใจ พัสดีหยิบกุ้งมังกรที่เขาเพิ่งโยนลงถังขยะแล้วกิน ไม่เพียงไม่โกรธ แต่ยังสนับสนุนให้เขาสั่งอาหารใหม่ คนเป็นเหล็ก ข้าวเป็นเหล็กกล้า วันๆเป็นเพียงอาหารอร่อย ใครเป็นมนุษย์ที่สามารถต้านทาน กิน และดื่ม และเล่นเกมตลอดทั้งวัน แม้กระทั่งแช่ตัวในอ่างก่อนเข้านอนด้วย สิ้นสุดวันนี้เพื่อทำสิ่งที่คุณต้องการทำในวันพรุ่งนี้ ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ เรือนจำพานักโทษหญิงมา เขาประหลาดใจ เนื่องจากเรือนจำสนับสนุนให้คนเพศตรงข้ามมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกัน และกัน ร่วมกันเปลี่ยนชีวิต ชายคนนี้เป็นคนขี้ระแวง เขาคิดว่านี่คือกระสุนเคลือบน้ำตาล กำลังบีบคอเธอ พัสดียิงเขาด้วยปืนไฟฟ้า วันรุ่งขึ้นผู้ต้องขังถูกมัดติดกับเตียง นักโทษหญิงเดินมาหาเขาอย่างช้าๆ แต่เธออยากจะฆ่าเขาตอนนี้ เพราะเธอเป็นเหยื่อของความรุนแรงในครอบครัว เธอฆ่าสามีโดยไม่ได้ตั้งใจ ทันทีที่หญิงสาวร้องไห้ นักโทษเชื่อหญิงแห่งความทุกข์ทรมานคนนี้ทันที คนสองคนค่อยๆพัฒนาความรู้สึกต่อกันเมื่อเวลาผ่านไป เริ่มที่จะรัก ดูหนังด้วยกัน ชายคนนี้เริ่มสังเกตเห็นรูปลักษณ์ของเขา แม้กระทั่งเตรียมของขวัญให้เธออย่างลับๆ หญิงสาวซึ้งใจ และหอมเขา วันนั้นคนผู้ชายกำลังแคหูให้คนผู้หญิง ทันใดนั้นพัสดีเข้ามา ฉากนี้อายมาก แต่เรือนจำประกาศให้พวกเขารู้ว่า พวกเขาสามารถแต่งงานกันได้ ชายคนนั้นกระโดดด้วยความสุข นักโทษสองคนที่เต็มไปด้วยความผิด ไม่คาดคิดที่จะแต่งงานด้วยกันในคุก ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขามีลูกด้วยกัน เรือนจำยังส่งของขวัญมาด้วย หนึ่งวันในภาพยนตร์ เท่ากับสิบเดือนของการตั้งครรภ์ ทันใดนั้นผู้หญิงก็รู้สึกผิดปกติ หมอรีบพาเธอไปที่ห้องคลอด กังวลที่รอ ต่อมาไม่นานก็มีข่าวดี มันเป็นเด็กผู้ชาย มองไปที่ทารก เขายืนยันว่านี่คือลูกชายของเขาเอง แต่ภรรยาของเขาในห้องคลอดกลับมีเลือดออก เสียชีวิตอย่างน่าเสียดาย ตอนนี้ชายคนนั้นเจ็บปวดมาก ยากที่จะยอมรับความจริงนี้ได้ แต่ชีวิตต้องดำเนินต่อไป เขาต้องดูแลลูกของเขาให้ดี บังเอิญ ทันใดนั้นทารกก็ร้องไห้เสียงดังๆ นักโทษรีบโทรขอความช่วยเหลือ แต่ในอีกด้านหนึ่งไม่มีใครรับสายเลย อีกด้านหนึ่งในห้องเฝ้าระวัง สมาชิกในครอบครัวของทุกคนที่เขาสังหาร และภรรยาที่รักซึ่งเป็นคู่เรียงเคียงหมอนมานาน แท้จริงแล้วเป็นเพียงหุ่นยนต์ จุดประสงค์ของคุกนี้ มีไว้เพื่อให้เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวดจากการสูญเสียคนที่คุณรัก ต้องการให้เขาได้ลิ้มรสความเจ็บปวดเหมือนสมาชิกในครอบครัวของเหยื่อเหล่านั้น ความเป็นธรรมในแบบของตัวเอง วงเกวียนในกำเกวียน เคยมีคนแต่งกลอน เรือนจำที่แปลกประหลาดมีการเตรียมการ ผู้กระทำผิดที่ถูกทรมานต้องมีแผน ในที่สุดคนชั่วร้ายก็ได้พบกับการลงโทษ ไม่ใช่ไม่มี แต่ยังไม่ถึงกาลเวลา ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ค่ะ